หมุนซ้าย หมุนซ้าย อันไหนซ้าย อืมเออโอเคหันขวาหน่อย โอเค อ่า เอามือยกขึ้นสองอัน ทำอะไรอยู่
เฮ้ยเล้งไม่ถ่าย
เออ
ไม่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปก่อน
เออโอเค สวยมาก กดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป้นั่งอยู่ที่ชลิเซนะ ก็เป็นทะเลสาบอีกที่หนึ่งของทางเขตบาเยิร์นหรือว่าเขตบายันนั่นเองนะทุกคน ช่วงนี้เป้ห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนานมากๆเลยนะ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนคะโทรศัพท์เป้หล่นแตกนะ แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ที่ว่ามีโปรแกรมตัดต่อ ก็เลยไม่ได้มาลงคลิปวิดีโอเลย ก็ตอนนี้ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป้ก็เลยลองใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ของเป้ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะลองตัดต่อดูนะว่าทุกอย่างมันยังโอเคเหมือนเดิมไหมสำหรับวันนี้ค่ะที่ห่างหายไปนานก็ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะพามาเดินเล่นนะเนี่ยค่ะ ก็บริเวณรอบๆชลิเซมันก็จะประมาณนี้ค่ะ
ดูนี่ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเรือ เรือน่าจะเป็นเรือลักษณะไหนนะ
เหมือนกับมันเป็นเรื่องของเขาแต่ว่ามาเช่าที่ไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
มัน มันเอาไว้ตกปลา
เออ มันก็แบบ
เห็นไหม ดูเห็นปะ
ไว้พายแล้วก็ไปตกปลาตรงตรงเซตรงนู่นที่เราเดินผ่านมาใช่ปะอืม
อืม อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ชลิซีนะ ก็มันจะเป็นป่าๆแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็มันจะมีเซหรือว่ามันเป็นทะเลสาบนะ
อือหือ
แล้วก็ฝั่งด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นหมุนกล้องไปค่ะ หมุนกล้องไปนู่นนู่นตรงนู้นอ่ะ มันก็จะเป็นแบบไปเดินป่าเดินเขาอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกบอกทุกๆคลิปแล้วแหละว่า คือปกติแล้วว่าพวกที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศเยอรมันนะ เขาจะเวลาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบพาครอบครัวมาเดินป่าเดินเขาหรือไปปั่นจักรยานหรือไปนอนอาบแดดเวลาแดดออกอะไรอย่างเงี้ยอืมวันนี้เดี๋ยวจะพาเลาะไปดูเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรนะ แต่อยากจะพามาดูวิธีการใช้ชีวิตของคนที่นี่แล้วกัน ว่าเขาวันหยุดเขาทำอะไรกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้นะทุกคนอากาศก็ดีมากเลย มันเพิ่งมีแดดออกประมาณเอ่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะอากาศอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศา แต่ว่าแอบเย็นนิดนึงเพราะว่ามีลมมานะ อืมวันนี้ก็อยากจะมาเมาท์มอย อยากจะมาพูดกับทุกๆคนนะว่าเฮ้ยช่วงนี้เป้ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไปทำงานประจำอยู่เหมือนเดิม ยังทำงานเยอะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็โควิดก็ทำให้เรา ไปเที่ยวไหนมาไหนไม่ได้อย่างที่เป้บอกในทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะ แล้วก็งานขายของออนไลน์ที่ใครถามเข้ามานะคะ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยว่าเฮ้ยเป้มีขั้นตอนอะไรยังไงแบบไหน คือเป้ได้บอกไปแล้วในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเป้จะแปะลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะวีวอมา อันนี้เป็นรถรถอาร์ตค่ะ หรือ Polizei ตำรวจมาจ้า
มารับพี่รักเหรอ
ก็อ่ะเอนี่ปากดี
ผมบอกว่าคนบ้ามารับทีมาพูดอยู่คนเดียวเนี่ยมีแต่คนมอง
ก็ทุกคน <laughs> ไอ้การไม่มีใครรู้จักฉัน อยากจะบอกว่าทุกคนคะก็ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เวลาแบ่งเวลาทำงานด้วยขายของออนไลน์ด้วย แล้วก็เดินเล่นด้วยให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเออก็ทำทำไปค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะ หลายคนก็อาจจะตกงานบ้าง หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่มีงานทำหลาย ๆ คนก็อาจจะรองาน ทุกคนคะช่วงนี้ก็รอหน่อยนะ แล้วก็มีคนที่ถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเป้ไม่กลับไปเมืองไทยหรอ ตอนนี้บอกตรงๆว่ายังไม่อยากกลับค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยเวลาเราไม่ได้ด้วย แล้วก็เรามีงานที่เราจะต้องทำด้วย และอีกอย่างไปมันก็จะต้องมีการทำเรื่องทำเอกสารกักตัวนู่นนี่นั่น คือเป้มองว่าไปแล้วไม่คุ้ม เออ ก็เลยยังไม่กลับเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เที่ยวอยู่ฝั่งยุโรปไปก่อน แม้กระทั่งทุกคนแค่ไปออสเตรียเนี่ยเป้ยังไปไม่ได้เลยอะ่ะ เออ คือแบบทุกอย่างมัน stop หมดเลย แต่ว่าบริเวณที่อยู่แถวนี้ก็คือยังมาเที่ยวได้อยู่อะไรได้อยู่นะ วันนี้ไม่มีอะไรอยากจะมาอัปเดตข่าวให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะว่าเฮ้ยเป้เนี่ยไม่ค่อยทำคลิปเลย ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันไม่มีโทรศัพท์มือถือในการตัดต่อคลิปวิดีโอก็เลยไม่ได้ทำมาลงให้ทุกๆคนดูนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะว่าระหว่างที่เป้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เมืองไทยเป้ถ้าเป็นไปได้เป้อยากเลือกอยู่ที่ไหนนะ เอาตรงๆเลยนะ ส่วนตัวนะคะ ระหว่างเมืองไทยกับที่นี่เป้เลือกอยู่ที่นี่นะ เออ ก็ด้วยเราชอบด้วยแหละด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยชีวิตการเป็นอยู่ด้วยงานที่เราทำด้วยเอ่ออากาศที่นี่อาจจะหนาวหน่อยอะไรหน่อย แต่ว่ารวมๆแล้วเป้ชอบอยู่ที่นี่มากกว่านะคะ แล้วก็อนาคตเนี่ยก็คิดว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่ได้อยากกลับไปอยู่เมืองไทย นี่อนาคตเนี่ยอยากมีบ้านแค่นี้พอแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยคือเล็กๆมีแค่ห้องนอนมีห้องน้ำแค่นี้พอ
นะเล็กๆเล็กๆเย็นสะใจดี เล็กๆเย็นสะใจดีครับผม
อันนี้เป็นไม่รู้คืออะไรกระท่อมน้อยกลางนาฉันอยากปลูกแบบนี้ที่เมืองไทย เราไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ เรามีแค่นี้พอ แล้วก็ตัวเป้เองเนี่ยคือเออถ้าถามว่าไปอยู่เมืองไทยเนี่ยคือไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป้อยากไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าอนาคตของเป้เนี่ยเป้อยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อยากจะมีบ้านอยู่ที่นี่ อยากจะเอ่ออยู่ที่นี่แหละเออก็ไม่ได้แบบลืมตัวหรืออะไรนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาพักนึงแล้วหลายปีเนาะแปดปีเก้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าค้นหาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ แล้วก็ เราสามารถไปนู่นไปนี่ไปนั่นอย่างเช่นไปประเทศเพื่อนบ้านไปประเทศใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันเฮ้ยมันแปลกๆใหม่ๆแล้วก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็เลยอยากอยู่ที่นี่ค่ะ สำหรับการซื้อบ้านซื้ออะไรอนาคตวางแผนไว้อยากมีค่ะแต่ว่ายังไม่มีตังค์ <laughs> จะหาก่อนแล้วก็อาจจะอนาคตอาจจะอาจจะมีลูกอาจจะอยู่ที่นี่อาจจะซื้อบ้านอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้ก็แค่คิดนะอาจจะเป็น ช่วงนี้มันอาจจะคิดแบบนี้แต่ว่าอนาคตเราก็ไม่รู้เราอาจจะกลับไปอยู่เมืองไทยก็ได้ใครจะไปรู้สำหรับวันนี้นะทุกคนก็พูดมาเยอะแล้วเริ่มหนาวแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องขับรถกลับบ้านกันนะโอเคเมฆก้อนใหญ่มาบังแล้วนะแล้วก็หนาวมากแล้วด้วย
ภาพสวยดี อ่ะ
เราจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย